ท่านผู้ฟังผู้ศึกษาทราบหรือไม่ครับว่า อะไรที่เป็นเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลัง ก็ขอเชิญศึกษารายละเอียดไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้นะครับ เรื่องที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้ก็คือชนะสันทชาดก ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดก ชนะสันทะเป็นชื่อเฉพาะนะครับ เป็นชื่อเฉพาะของพระโพธิสัตว์ ในพระชาตินี้พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นพระราชาทรงพระนามว่าชนะสันทะ เป็นพระราชาผู้ทรงสงเคราะห์ประชาชนด้วยธรรมะ ชาดกหรือว่าชาตกะหมายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต ชนะสันทะชาดกจึงเป็นชาดกที่ว่าด้วยเรื่องของพระเจ้าชนะสันทะ ความประพฤติเป็นไปของพระเจ้าชนะสันทะจะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้รับสาระประโยชน์อะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในครั้งนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ได้ทรงปรารภถึงการทรงประทานพระโอวาทแด่พระเจ้าปเสนทิโกศล เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงมัวเมาด้วยพระอิสริยยศ ทรงเป็นผู้ที่ละเลยกิจที่ควรทำประการต่างๆ ไม่ทรงทำการตัดสินคดีความประการต่างๆที่เกิดขึ้น ลืมแม้กระทั่งการทนุบำรุงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันหนึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้เสด็จเข้าไปที่พระวิหารเชตวันเพื่อเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเตือนพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า พึงเป็นผู้ไม่ประมาท โดยปกติของพระราชาแล้วจะต้องเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในกิจที่พระราชาพึงกระทำ พึงละความลำเอียงทั้งหมด พึงเป็นผู้ที่ประพฤติธรรมะ เมื่อพระราชาประพฤติธรรมะแล้ว ชาวบ้านชาวเมืองก็จะประพฤติธรรมะตามพระราชา ต่อจากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสต่อไปอีกว่า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ทรงแสดงธรรมะเกื้อกูลแก่สัตว์โลกอยู่ พระราชาทรงครองราชย์โดยธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่น่าอัศจรรย์ เพราะเหตุว่าบัณฑิตในปางก่อนทั้งหลาย แม้ไม่มีอาจารย์ผู้สอน ก็ยังดำรงอยู่ในสุจริตธรรม ดำรงอยู่ในธรรมะที่ดีงาม กล่าวธรรมะแสดงธรรมะเกื้อกูลแก่มหาชน ตามความรู้ความสามารถของตน แล้วก็พาคนเหล่านั้นไปสู่สวรรค์ได้ นี้คือพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็เลยเป็นเหตุให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงยกเหตุการณ์ในอดีตขึ้นแสดงนั่นก็คือได้ทรงยกชนะสันทชาดกนี้ขึ้นแสดงนะครับ เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้ครับ ในอดีตกาลในกาลสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติอยู่ที่กรุงพาราณสี ในกาลนั้นพระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพรหมทัตนี้เอง วันที่พระองค์ประสูตินะครับ พระญาติทั้งหลายก็ได้ขนานพระนามให้กับพระองค์ว่าชนะสันทะ เมื่อพระองค์ทรงเจริญวัยแล้วก็เสด็จไปศึกษาศิลปวิทยายังต่างเมือง เมื่อพระองค์ทรงศึกษาศิลปวิทยาจบแล้วก็เสด็จกลับมายังพระนครของพระองค์ พระบิดาก็ทรงแต่งตั้งให้เป็นพระอุปราช เมื่อพระบิดาได้สิ้นพระชนม์ไปแล้ว พระองค์ก็ได้ทรงขึ้นครองราชย์สืบต่อจากพระบิดา เป็นพระราชาพระองค์ใหม่ เป็นพระเจ้าชนะสันทะ พระองค์ทรงครองราชย์โดยธรรมะ ทรงประพฤติธรรมะ ทรงให้ทาน ทรงรักษาศีล ทรงสงเคราะห์ประชาชนด้วยสังฆวัตถุสี่ นั่นก็คือด้วยธรรมะเป็นเครื่องสงเคราะห์สี่ประการ คือ หนึ่ง ทานคือการให้ สอง ปิยวาจา คือการกล่าววาจาที่ไพเราะ สาม อัตถจริยา คือความประพฤติเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อผู้อื่น และสมานัตตาประการที่สี่นะครับ ความมีตนเสมอ เสมอกันโดยความเป็นธรรมะ ตนเองรักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด คนอื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้น ก็ทำให้เป็นผู้ที่ไม่ยกตนข่มผู้อื่น ไม่ดูหมิ่นผู้อื่น นี้คือธรรมะสี่ประการที่พระองค์ทรงสงเคราะห์ประชาชนอยู่เป็นประจำ และพระองค์ก็ได้ตรัสเตือนชาวบ้านชาวเมืองอยู่เป็นประจำว่า ท่านทั้งหลายจงให้ทาน จงรักษาศีล จงประพฤติธรรมะ จงประกอบกิจการงาน จงทำการค้าขายโดยธรรมะ เมื่อเป็นเด็กก็ต้องศึกษาศิลปวิทยา จงแสวงหาทรัพย์ อย่าคดโกงชาวบ้าน อย่าเป็นผู้ที่ส่อเสียด อย่าเป็นคนที่ดุร้าย หยาบช้า จงเป็นผู้ที่ทนุบำรุงบิดามารดา จงเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ นี้คือพระโอวาทที่พระราชาคือพระโพธิสัตว์ได้ทรงประทานเกื้อกูลแก่ชาวบ้านชาวเมืองอยู่เป็นประจำ และวันหนึ่งครับ ซึ่งเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำ พระองค์ทรงมีรับสั่งให้ประชุมชาวบ้านชาวเมือง เพื่อพระองค์จะได้ทรงแสดงธรรมะยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อชาวบ้านชาวเมืองมาประชุมพร้อมกันแล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสถึงเหตุที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลัง รวมสิบประการด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ไม่แสวงหาทรัพย์ในคราวที่พอที่จะมีกำลังที่จะหาทรัพย์ได้ นี่ก็เป็นเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลังได้ แก่ตัวมาย่อมเดือดร้อนใจในภายหลังว่า ตนเองไม่ได้แสวงหาทรัพย์ในคราวเป็นหนุ่มเป็นสาวเลย ประการที่สองก็คือไม่ศึกษาศิลปวิทยา ผู้ที่ไม่มีศิลปวิทยา ผู้ที่ไม่มีวิชาความรู้ ย่อมดำรงชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก การไม่ศึกษาศิลปวิทยาจึงเป็นเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลังได้ ประการที่สามคือเป็นคนคดโกงกินสินบน อันนี้ชัดเจนมากเลยนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่ ผู้ที่คดโกง ผู้ที่รับสินบน กินสินบน สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนั้น จะไม่มีทางอยู่เป็นสุขได้เลย มีแต่อยู่อย่างเป็นทุกข์ ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน ถูกดำเนินคดี และที่หนักยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เมื่อเป็นกรรมชั่วที่ตนเองได้ก่อไว้ กรรมชั่วนั่นแหละ ย่อมให้ผลเป็นผลที่ไม่ดีกับตนเองเท่านั้น เป็นเหตุทำให้เกิดในอบายภูมิ ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัส โดยที่ไม่มีใครทำให้เลย ประการที่สี่นะครับก็คือเป็นผู้ที่ฆ่าสัตว์ ไม่มีความอดทน ไม่มีความเมตตาในผู้อื่น นี่ก็เป็นเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลัง เพราะตนเองได้สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นไว้ เบียดเบียนผู้อื่นไว้ จะไม่มีทางทำให้ตนเองอยู่อย่างผาสุกได้เลย ประการที่ห้านะครับก็คือคบชู้ ล่วงศีลข้อสาม เป็นเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลัง เพราะว่าได้กระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรลงไป ผู้ที่คบชู้ในภรรยาของบุคคลอื่นนั้น ย่อมประสบแต่สิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมาก เพราะได้สะสมแต่อกุศลสะสมแต่สิ่งที่เป็นโทษ เป็นผู้ที่ไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพราะถูกอกุศลครอบงำอยู่ตลอด เป็นผู้ที่ถูกนินทาด้วย และที่หนักยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ไปเกิดในอบายภูมิ เพราะกรรมชั่วที่ตนเองได้ก่อไว้ นี่คือประการที่ห้านะครับ คือคบชู้ย่อมเป็นเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลัง ประการที่หกนะครับก็คือเป็นคนตระหนี่ เมื่อมีวัตถุสิ่งของ เมื่อมีทรัพย์สมบัติที่จะพอแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ ก็ไม่สละก็ไม่แบ่งปัน ก็เป็นเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลังได้เช่นเดียวกัน ประการที่เจ็ดนะครับก็คือไม่เลี้ยงดูบิดามารดา นี่ก็เป็นเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลัง เพราะเมื่อตนเองสามารถที่จะกระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลตอบแทนต่อบิดามารดาได้ ก็ไม่กระทำ นี่ก็เป็นเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลังได้ ประการที่แปดนะครับก็คือไม่ได้คล้อยตามคำพร่ำสอนของผู้ที่เป็นครูอาจารย์ ครูอาจารย์ย่อมแนะนำพร่ำสอนแต่สิ่งที่ดี แนะนำพร่ำสอนแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ เมื่อไม่คล้อยตามคำของครูบาอาจารย์ ย่อมเป็นเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลังได้ ประการที่เก้านะครับก็คือไม่เข้าไปหาสมณพราหมณ์ไม่เข้าไปหาบุคคลผู้ที่มีศีลมีคุณธรรมมีปัญญา การไม่เข้าไปหาสมณพราหมณ์ไม่เข้าไปหาบุคคลผู้ที่มีศีลมีคุณธรรมมีปัญญา ย่อมไม่เป็นเหตุทำให้คุณความดีและปัญญาเจริญขึ้นได้เลย เมื่อเป็นเช่นนี้การไม่เข้าไปหาสมณพราหมณ์ไม่เข้าไปหาบุคคลผู้ที่มีศีลมีคุณธรรมมีปัญญาก็ย่อมเป็นเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลังได้เช่นเดียวกัน และประการสุดท้ายซึ่งเป็นประการที่สิบก็คือไม่ได้ประพฤติสุจริตธรรม เมื่อไม่ได้ประพฤติสุจริตธรรมซึ่งก็คือไม่ได้สะสมคุณความดีไว้ไม่ได้กระทำความดีประการต่างๆไว้ก็ย่อมเป็นเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลังได้เช่นเดียวกัน นี้คือเหตุที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลังทั้งสิบประการ ที่พระเจ้าชนะสันทะผู้เป็นพระโพธิสัตว์ ได้ทรงแสดงเกื้อกูลแก่ชาวบ้านชาวเมืองให้เป็นผู้ที่ไม่ประมาทเพื่อที่จะได้กระทำเฉพาะสิ่งที่ควรทำเท่านั้นแล้วก็ไม่กระทำสิ่งที่ไม่ควรทำและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับทุกๆกึ่งเดือนพระองค์ก็ได้ทรงแสดงธรรมะคือแสดงความจริงอย่างนี้เกื้อกูลแก่ชาวบ้านชาวเมืองมาโดยตลอด ชาวบ้านชาวเมืองเมื่อได้ฟังคำของพระโพธิสัตว์แล้วก็ได้คล้อยตามคำของพระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่ไม่ประมาทในการเจริญกุศลสะสมความดีประการต่างๆเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์เป็นจำนวนมาก นี่คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า พระเจ้าชนะสันทะในครั้งนั้นก็คือเราตถาคตซึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นอย่างไรบ้างครับได้ฟังชาดกนี้จบลงแล้วท่านผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร เหตุหลักที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลังก็คือไม่ได้กระทำสิ่งที่ควรกระทำ แต่กลับไปทำสิ่งที่ไม่ควรกระทำดังนั้นถ้าไม่ต้องการให้ตนเองเกิดความเดือดร้อนใจในภายหลัง ก็ต้องกระทำเฉพาะสิ่งที่ควรกระทำแล้วก็ละเว้นจากสิ่งที่ผิดละเว้นจากสิ่งที่ไม่ควรกระทำโดยประการทั้งปวง จึงแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเครื่องเตือนที่ดีที่สุดไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าพระธรรมแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ซึ่งควรฟังควรศึกษาเป็นอย่างยิ่ง เพราะแต่ละคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นคำอนุเคราะห์เกื้อกูลเป็นคำหวังดีเป็นไปเพื่อความเจริญขึ้นของกุศลธรรมและปัญญาโดยตลอดจริงๆครับนี่ก็คือสารธรรมข้อคิดเตือนใจดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ครับ